สวัสดีค่ะ เจ๊จ่าผ่าตัดดวงหมอดูอารมณ์ดีทำนายไพ่ยิปซีจิตสัมผัสมาพบกับทุกคนอีกครั้งทางเพจจิ้งจกทักใบคำผีบอกสำหรับดวงประจำวันที่ 22 มิถุนายนจนกระทั่งถึงวันที่ 28 มิถุนายนจะเป็นเช่นไรสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการงานผู้ที่เกิดวันศุกร์คือ ว้าว อีนี่น่าตบสุดในประมาณ 7 วันที่เกิด <laughs> คุณจะเป็นฮีโร่อัศวินขี่ม้าขาวเป็นผู้ที่นำเอาข่าวดีนำความสำเร็จมาให้กับการงานที่คุณทำรับผิดชอบอยู่ทั้งหมดทั้งปวงคุณจะเป็นคนที่จบงานปฏิบัติ mission นี้ได้สำเร็จยินดีด้วยค่ะคุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็ได้โปรโมทในเรื่องของงานด้วยนะ การเงินของผู้ที่เกิดวันศุกร์คือว้าว มันไม่ค่อยให้สบายใจซะต่อเนื่องทีเดียว ผู้ที่เกิดวันศุกร์ขาถึงแม้มีเงินเข้ามาก็อย่าชะล่าใจใช้เพลินช็อปเพลินนี่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการช้อปปิ้งการจับจ่ายการลงทุนใช้เงินไปโดยที่อาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมา ถ้าซื้อของอาจจะได้ของชำรุดของที่ไม่ได้คุณภาพ หรือบางครั้งอาจจะไม่ได้ของเลย ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะในเรื่องของ มีเงินเข้ามาเยอะอ่ะเขาเลยบอกว่าเตือนว่าให้เก็บ ให้ออม นึกถึงวันที่เราผจญภาวะโควิดหยุดงานกันเนี่ยให้นึกเอาไว้ save เอาไว้เก็บเอาไว้นะคะ ในเรื่องของความรักจะเป็นเช่นไรผู้ที่เกิดวันศุกร์ ตายตาย อ๋อซูอ๋อเหรอ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะในเรื่องของความรักนั้นจะเป็นเรื่องที่ติดค้างคาใจยังไม่จบได้ยังไม่สำเร็จยังไม่ complete ภายใน 22-28 นี้อย่างแน่นอนขอให้ใช้สติในการพิจารณาเลือกว่าจะทำเช่นไรนะคะอันนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้ต้องช่วยตัวเองด้วยการใช้สติคิดตริตรองว่าเราจะจัดการกับความรักอย่างไร มีอย่างหนึ่งคือขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือขอความแนะนำขอความคิดเห็นจากผู้ใหญ่ที่คุณเคารพคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณพี่หรือเพื่อนที่เราเป็นหญิงสาวที่ ไว้ใจได้เขาอาจจะมีข้อคิดหรือคำแนะนำดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงประจำวันที่ 22 ถึง 28 มิถุนายนก็หมดลงแล้วนะคะก็อย่าลืมระลึกถึงเพจจิ้งจกทักใบคำผีบอกนะคะประจำของแต่ละสัปดาห์ก็จะมีอาจารย์แต่ละท่านมาให้คำแนะนำ guiding ดวงของทุกๆคนเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้เจ๊จ่าผ่าตัดดวงขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ